ขนมแตงไทยค่ะ
ดอกขจรนะเราเม็ดออกก่อนแบบนี้
สุกแล้วมันจะแบบฟู
ปลาดุกนะครับที่เราใช้
โอ้บะอุ้ยยาว
อ๋อ แล้วเอาไปนึ่งต่อ
นึ่งต่อ
เต้เต้
อุเจเจค่ะ
สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่สวนของพี่สารนะครับ เพื่อที่จะมารังสรรค์เมนูต่างๆกับครัวคุณเอี้ยงแล้วก็น้องแอร์ปอคนงามครับมาทักทายเหล่าสาวๆหน่อย โอ้ สวัสดีจ้าโอโมช
สวัสดีจ้า
เอามาช่องพาปุ๋ยเมืองแควกูในกูเก
เปอร์ โอ้โห
โอ้โหเหมือนภาษาเกาหลีเลย
คล้ายๆเหมือนกันนะ
ใช่เหรอคะ
คล้ายมากหรือว่าเสียงน้อง
เป็น กะเหรี่ยงโปแต่ที่พี่ทักทายเมื่อกี้เป็นกะเหรี่ยงสกอร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกินครับเนี่ย
วันนี้เหรอคะก็จะ ทำขนมแตงไทยค่ะ
ว้าวแตงไทยครับ
นี่เลย
แล้วก็อะไรอีกครับ
แล้วก็จะทำเมนูดอกขจรทอดไข่นะคะ
ดอกขจรทอดไข่ว้าวไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้เหมือนรู้สึกว่าแม่ไปซื้อมาจากตลาด
อ๋อ โอเคครับนี่ดอกขจรนะเพื่อที่จะมารังสรรค์เป็นเมนูฝั่งของน้องแอร์ปอนะครับ
มีแกงผักหนามนะคะนี่เลย
สูตรดั้งเดิมของคุณแม่เลยนะคะ
ครับ ว้า
แล้วก็ที่สำคัญวัตถุดิบของเราคลิปที่แล้วนะ
ว ครับวัตถุดิบของเรานี่คือเราไปเก็บไข่จากฟาร์มของพี่สารเลยนะ
สดๆเลย
ไข่เป็ดสดๆครับเหมาหมดเลยเหรอ
เราเหมาหมดเลยค่ะนี่ นับดูแล้วเดี๋ยวคิดเงินทีหลัง
อ๋อเพื่อที่จะทำเมนูอะไรครับเนี่ย
โอ้หลายเมนูเลยค่ะผัดใส่ดอกขจรก็ได้
หลายเมนูใช่ไหม อ๋อครับ
ค่ะทำไข่อันนี้ก็ได้
ครับ
ไข่ห่อใบตอง
ส่วนเมนูของครูเขายังทำอะไรครับ
ทำปลา
ทำปลา
เดี๋ยวทำให้แม่กินเนาะ
ได้เลยเดี๋ยวเราจะเอา
สูตรคนเมืองปลาสมุนไพรแล้วกัน
วัตถุดิบจากปลาที่พี่สารและพี่เอกตกคลิปที่แล้วมาให้ด้วยนะครับนะ
อาจจะทำปลานึ่งสมุนไพรให้แม่กินนะ
ว้าวทำปลา
อาจจะทำปลานึ่งสูตรคนเมืองให้แม่กับน้องแอปปอกินเนาะ
ครับ
แล้วก็ เดี๋ยวเอียงเมนูเอียงนี่สดๆใหม่ๆเลย
ครับ
เดี๋ยวคิดสดอีกเผื่อมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวทำเพิ่มเติม
ได้เลยครับ
ทำจากไข่เป็ด
ครับอ่ะ
อาจจะทำพวก
โอ้นี่คือแตงไทยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นแตงไทยใส่
ครับ พอดีเห็นในช่องของน้องแอร์ปอมีทำขนมแตงไทยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะให้น้องแอร์ปอมารังสรรค์ให้ได้รับชมในช่อง Beerทริปนะครับ
ได้เลยค่ะ
โอ้โหจัดไปครับนี่
ใส่ แป้งข้าวเหนียวนะคะแล้วก็แป้งข้าวเจ้าผสมกัน
ว้าว
อืม
แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วก็กะทิค่ะ
ครับ ว้าว
ขาดไม่ได้ก็คือแตงไทย
ใช่แล้วนี่ครับ
อืม
ก็กินข้าวก็ต้องกินหวานนะแต่มาทำของหวานกันก่อน
ใช่เพราะว่ารอของคาวอยู่ในบ่อนะ
ครับ
แต่ได้หลายตัวแล้วนี่ เอาเนื้อออกมา
ครับ
ทำขนมนะ
ใช้เฉพาะเนื้อนะ
ค่ะ เอาเม็ดออกก่อนนะจ๊ะ
อ๋อขูดเอาเม็ดออกก่อนแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ว้าวต้องใช้แตงที่แบบสุกสุกๆเลยอะกลิ่นมันจะหอม
ครับ ค่อนไปทางเละก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่กลิ่นมันจะหอมหอม
อ๋อ ครับ
ว้าวแล้วก็เอาเนื้อมาทำขนมค่ะ
อยู่แล้ว
ครับ
ว้าวมีที่ได้กินฝีมือคนงามนะวันนี้
ครับ ควานเอาเนื้อออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นคำๆแบบนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาแบบเราขยี้
ครับ
มันจะได้เข้าเนื้อค่ะ
จะได้เข้าเนื้อคุณแม่ก็มาถ่ายทอดวิชาให้นะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ยายสอนมาอีกทีค่ะ
ว้าว
โอ้คุณยายสอนมาอีกที
โอ้ ใช่ค่ะ
สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นเลย
ใช่
จากคุณยายสู่คุณแม่จากคุณแม่ก็สู่น้องแอร์ปอนะครับ
ค่ะ
ควานเนื้อออกแบบนี้นะครับ แตงที่ใช้ต้องเป็นแตงเละนะครับ
จ้ะแตงไทย
นี่คือความรู้เลยนะครับ
สุกเยอะๆสุก
ครับ แล้วก็ใส่แล้วครับใส่แป้งเข้าไปนะอันนี้เป็นแป้งมันอ๋อแป้งข้าวเหนียวนะครับ
แป้ง ข้าวเจ้าเอาข้าวเหนียวใส่ก่อนเนาะ
ครับ แป้งข้าวเหนียวว้าวแบบนี้นะครับ ใส่ประมาณ ครึ่งถุงนะครับ อ๋อต่อไปก็เอาแป้งข้าวเจ้ามาผสมนะครับ
ว้าว
โอ้ ใส่ทั้งถุงแบบนี้เลยนะครับอ๋อครับ
อ่า นี่
เสร็จแล้วก็จะมา
ต้องขยำแตงก่อนนะ
คลุกเคล้าใช่ไหมครับ
จะ
ขยำแตงก่อน
ขยำขยำให้เละๆเลยค่ะ
ครับนี่
น่
ว้าว
ตอนแรกจะใช้มือนะเกรงใจ
พยายามใจก่อน
คนดู
<laughs>
แล้วก็จะขยำแตงนะคะ
ครับ
นะคะ
แบบนี้เลยนะ
ใช่ค่ะขยำให้เนื้อละเอียดละเอียดเลย
โอ้สูตรนี้ไม่เคยกินนะครับ ต้องลองชิมดูครับ
อร่อยแน่นอนค่ะ
ครับ ประเดิมเมนูแรกเป็นของหวานก่อนนะ เดี๋ยวของคาวเราจะตามกันมาเรื่อยๆเนาะ ครับเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไปนะ
ใช่ค่ะเราจะบี้พร้อมน้ำตาลปี๊บ
ครับ
ชอบหวานก็ใส่เยอะ
ใส่แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนใช่ไหมครับ โอ้คลุกเคล้ากันแบบนี้เลยครับ
น่าจะใส่
ใช่
โอ้คลุกเคล้าแบบนี้เลยครับน้องไอปอ
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องเอาให้มันละเอียดค่ะจะได้แบบเข้ากับแป้งได้
ได้เลยจ้ะครับ เทคลุกเคล้ากับแป้งที่เราเตรียมไว้
ใช่ค่ะ
ครับ
พร้อมกะทินะจ๊ะ
พร้อมกับกะทินะ ว้าวแบบนี้เอง
มันต้องเละนะนะแม่หง เดี๋ยวลองขยำดูก่อน
ครับ
หมดแล้วไหมเนาะ สุกแน่สุกแน่นะอ่ะ ขยำ
แล้วก็เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะ
ค่ะ
จ้า
ครับ อ๋อ
น่าจะพอดีแล้ว
กินกันหลายคนเนาะ
จ้ะ
ครับ อ๋อพอคลุกเคล้าให้เข้ากันหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ
ใช่แล้ว
ครับเสร็จแล้วก็จะมาฉีกใบตอง อ๋อเสร็จแล้วก็ใช้ใบตองกล้วยแล้วก็ทำเป็นกรวยแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะให้มัน
อ๋อ
ปิดให้รูมันสนิทสนิทค่ะเพื่อไม่ให้ไอ้นี้มันไหลออกมา
ครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ส่วนที่เราผสมกันอ่ะเอาไปนึ่งต่อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแบบนี้นี่เองครับ
ตักใส่ในน้ำแล้วก็ไปนึ่ง
เขาเรียกว่าขนมอะไรนะจำไม่ได้ละ
ขนมแตงไทยค่ะ
ขนมแตงไทย
ใช่ค่ะ
สูตรกะเหรี่ยงเลย
สูตรสาวกะเหรี่ยง
ครับโอ้นี่ฝีมือการห่อใบตองก็ไม่ธรรมดาเนี่ย
โอเค
โอ้เสน่ห์ไปจวักกันเนี่ยครับ
<laughs>
ประมาณแบบนี้นะครับน้องแอปปอเนาะ
จ้า
ครับ
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวตักแตงไทยใส่นะแล้วก็ตัดตรงนี้สวยๆ
ครับ โอ้ จัดไปครับ ก็จะมาใส่ ไข่นึ่งใช่ไหมครับ
จ้าแล้วก็หยอดขนมลงไป
ครับ แบบนี้นี่เองครับ
นี่ไอปอ
นี่ ในแอปปอก็ไม่ธรรมดาเนี่ยว้าวครับเสน่ห์ไปจวักนะครับ
คนเก่ง มีแผนกตัดนะจ๊ะ
ครับ
โอ้โห
อ๋อพอทำเป็นกลวยเสร็จก็จะเอาขนมเรามาตักใส่กลวยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
ครับ
เราจะตัก ประมาณนี้พอค่ะ ถ้ามัน สุกแล้วมันจะแบบฟูขึ้นมา
อ๋อมันจะฟูขึ้นมาอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มาเรียงไว้ตรงนี้เลยนะจ๊ะ
จ้ะ ใส่พอดีแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเรียงไว้ในไหนึ่งของเรานะครับ
โอ้น่าอร่อยเนาะหอมแตงไทย
ครับ ต้องลองครับเมนูนี้ครับ จัดของหวานก่อนเลยครับ
ขนมไทย ขนมไทย
มาแล้วครับ โอ้เมนูแรกของเราของหวานเลย ครับ
ปิดเสร็จเรียบร้อย
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีนะครับ
20 นาทีถ้ากองเหลืองก็สุกแล้วแม่บอก
20 นาที ครับ นี่ครัวก็ยังก็มาขอดเกล็ดปลานิลก่อนนะครับ
ใช่ทำปลานิลกับปลาดุกหนึ่งตัวเนาะในถังแดงขนาด
ครับ จริงๆได้มากกว่านี้นะครับนะแต่ว่าเราเอามาทำอาหารพอหนึ่งมื้อเนาะครับ
จ้ะ อิ่มพอ เดี๋ยวให้ปลาดุกให้แม่แกงใส่ผักหนาม
ครับ ขอดเกล็ดปลาก่อน เนื้อปลาดุกอยู่ในนี้นะครับ นี่ฝั่งน้องไอปอก็มาเด็ดผักหนามก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับอันนี้ผักหนามเอาไปทำอะไรนะครับ
เอาไปทำแกงค่ะ
เอาทำแกงนะโอ้ใส่ปลาดุกหรือเปล่า
ใส่ปลาดุกด้วยค่ะ
ว้าวจ้ะ
นี่ แล้วก็จะเด็ดที่มันอ่อนๆนะคะ อันแก่ๆเราไม่เอา
ครับ
มันจะได้กินง่าย <laughs>
นะหิวข้าวอะไรตัวนี้จริงๆได้หลายตัวนะครับนะแต่เราแค่เอามาทำพอมื้อแค่นั้นครับ
ทำ พอกินพอมือพอละ
ครับ
โห
ครับน้องไอปอก็จะทำการตำ เครื่องแกงผักหนามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับนะครับ
เครื่องแกงก็จะมี หอมแดงกระเทียมตะไคร้ข่าขมิ้นพริกกะปิแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ
ครับ อ๋อจ้ะตำให้ละเอียดหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราจะใส่เครื่องแกงเยอะหน่อยนะคะเพราะว่ามีปลาเดี๋ยวปลาจะเหม็นคาวค่ะ
นี่
อ๋
ก็เลยต้องใส่เครื่อง
เลย
อ
แกงเยอะ
ได้เลยนี่ปลาดุกนะครับที่เราใช้
ใช่
ฝีมือพี่เอกตกได้นะครับเนาะแล้วก็พี่สารของเราเนี่ยได้จริงๆได้เยอะกว่านี้นะครับนะแต่เราเอามาบางตัวพอครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
ว้าวอ่ะจัดการแล้วครับน้องแอร์ปอโอ้ลมพัดเย็นสบายครับวันนี้
อากาศดีค่ะ
อากาศดีมากๆเลย ส่วนข้างหลังนู่นก็มีเราน้องเป็ดนะครับกำลังเล่นน้ำอยู่ครับ ว้าว ส่วนตอนนี้เราก็รอของหวานให้สุกเนาะ ตำก่อนครับ ถั่วเน่าแผ่น
ถั่วเน่า ขาดไม่ได้เลยต้องใส่
ครับ สูตรความอร่อยนะครับว้าว หลากหลายเมนูครับวันนี้ครับ ครับมาฟังขนมแตงเราใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โอ
ว้า
้
วหน้าตาดูดีมากเลยครับ โอ้โหน่ากินมากถ้าเป็นภาษาของน้องแอปปอพูดว่าไงครับ
บะอุ๋ยยาว
ฮะ
บะอุ๋ยยาว
บะอุยยอ
ใช่ค่ะแบบอู้บะอุ๋ยยาว
โอ้
ต้องมี reacting แล้วแบบอู้บะอุ๋ยยาว <laughs> ใช่ค่ะ
ครับ อ๋อคือน่ากินใช่ไหมครับ ส่วนอุยเต้เต้คืออร่อย
อร่อย
ว้าวจ้ะนี่ครับหน้าตาของขนมแตงสูตรของน้องแอร์ปอคนงามนะครับเดี๋ยวทำเมนูอื่นต่อเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็จะมาทำแกงผักหนามสูตรกะเหรี่ยงของน้องแอร์ปอนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ตำพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ว้าว นี่พริกแกง ขาดไม่ได้นะคือถั่วเน่าเนาะ
ค่ะ
สูตรความอร่อยเลย
แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปอีก
นี่ไงครับ ครับ มาแล้วครับ มาแล้ว แกงผักหนามรสชาติจะเป็นไงเนาะดูอีกทีครับ
ว้าว
หอมๆไหมเนาะ
แน่นอนหอมมาก
ครับ
อันนี้เราจะคั่วให้หอมๆนะคะ
ครับ โอ้ต้องทำงานแข่งกับลมมะเนี่ย <laughs> ลมแรงจริงครับ ทั้งลมทั้งฝนนี่แหละน้องไอปองเรา <laughs> ครับ ส่วนฝั่งครัวเองตำอะไรครับ
เดี๋ยวจะผัดใส่ไข่เป็ดนะวัตถุดิบของเรา
คือผักอะไรนะเมื่อกี้นี้ดอกขจร
จ้ะ
ขจร
ดอกขจรนะครับ
ผัดใส่ไข่เป็ดนะ
มาเอาแกงผักหนามก่อน อ๋อเสร็จแล้วก็เทน้ำเปล่าเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ว้าว รอเดือดนิดนึง
เปล่า
ครับที่ขาดไม่ได้ก็ใกล้เคียงกับสูตรเมืองเหนือนั่นก็คือน้ำล้างครกนะครับใส่เข้าไปแล้วว้าว ครับ โอ้หลากหลายเมนูในวันนี้ครับ ฝั่งครัวคุณเอี้ยงทำอะไรครับ
น้ำพริกแกง นึ่งสมุนไพร
มีส่วนผสมอะไรบ้างครับเนี่ย
หอมแดงหอมขาวรากผักชีค่ะตะไคร้
ครับ
ข่าขมิ้น พริก ใส่กะปินิดหน่อยเจ้ารสดีชูรสจบ
ครับ
เกลือ
ใช้ปลานิลใช่ไหมครับ
เจ้าโอ้ใบมะกรูดก็มี
ครับ
ใส่ทุกอย่างเลยค่ะ
หอมๆเลยนะ
หอมๆเลย
ครับ
ตำรวมกัน จ้า ยัง ได้ มันเป็นยุบก็ยุบยุบยุบ
แกงผักน้ำฝั่งนี้เดือดแล้วเนาะเสร็จแล้วก็จะใส่ปลาดุกเข้าไปครับ
ค่ะ
สดๆจากบ่อพิสารเลยว้าวนี่ครับ ไซส์กำลังดีนะครับ ครับฝั่งนี้เพิ่ม
ผักชีต้นหอมผักชีฝรั่งคลุกกับพริกแกงแล้วก็
ผักชีต้นหอม ครับ
เดี๋ยวเตรียมนึ่งว้าว
ว้า วนี่ปลาก็ไซส์กำลังดีนะครับ
ใช่
แสดงปลาใหญ่วนเวียนแต่ว่า
ไม่ได้นะ
<laughs> มันลับๆล่อๆนะไม่เป็นไรครับนะเราพี่เอกกับพี่สารก็จะจดจะจ่อที่บ่อปลาอยู่ครับ
ป่าใหญ่อยู่กลางคุณนา
ครับเห็นแล้วครับเอาไว้ข้างหน้ามาพิชิตใหม่เนาะ
กลางบ่อนู่นนะ ต้องเอาแหลงเอาเรือลงเหมือนบ้านมิวสิกเนาะ
ครับว้าว
แล้วก็โรยพริก
โรยพริกเข้าไปนะครับ
เพิ่มสีสัน
แล้วเอาไปนึ่งต่อ
นึ่งต่อสักครึ่งชั่วโมง
ครับ ได้เลยครับ
เรียบร้อย เนาะ โอ้
ว้าวไข่เป็ดของพี่สาร
เปลือกหนาขนาดเลยอ่ะ
มอนใหญ่นะครับนะบอกว่าใช้อาหารผสมนะครับ
โอ้โทษอาจจะบาดมือได้นะเปลือกเป็ดอันนี้
เปลือกหนาใช่ไหม
จะเจียวใส่ปลากระป๋องว้าวสูตรใหม่
โอ้ ครับลองดูเนาะ
ต้มยำด้วย
ครับ
เดี๋ยวลองชิม
ใช้ประมาณกี่ฟองครับ
สามพอละ
3ฟองนะ
เดี๋ยวมีหลายเมนู
ครับจัดไป แล้วก็ปลากระป๋องนะครับ
เจ้า
คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยเหรอครับ
ใช่
นี่คือสูตรใหม่คิดเองเลยเหรอ
สูตรใหม่เจ้า YouTube
อ๋อ <laughs> โอเค ครับ
สูตรใหม่จาก YouTube
คลุกเคล้าครับ
เดี๋ยวลองชิมนะใส่ใบมะกรูดใส่ผักชีว่ะ
ครับ
ใส่พริก
ครับ
หอมแดงโอ้ตะไคร้
สุดท้ายก็ใส่ผักหนามเข้าไปนะครับว้าว เดี๋ยวแป๊บนึงก็ยุบเนาะครับ
เจ้า
ลองชิมนะครับ
ว้าวเหนียวจริงด้วย ไข่เจียวของเรา ไข่เจียวต้มยำปลากระป๋องโอ้โห
ครับ
ทอดหอมๆเจ้า
ต้องลองชิมนะครับสูตรนี้
นี่ใช้ไข่เป็ดจาก
สวนพิสารนะ
เจ้า
ฟาร์มพิสารนะ
ฟาร์มพิสารนะคลิปที่แล้วเนาะต้องตามไปดูเราเก็บไข่นะปะโท
เกษตรกรตัวจริงเลย
มันขนาดเนอะ
ครับ
ปลากับตัวใหญ่แต่เอามาได้ไม่ได้เนาะเบียเนาะ
ครับไม่เป็นไรเอาไว้ครั้งหน้าครับเราจะมาพิชิตกันใหม่ สุดท้ายท้ายสุดแกงผักหนามใส่อะไรเข้าไปครับน้อง
ใส่ชะอมลงไปค่ะ
ชะอม กะเหรี่ยงภาษาน้องมีชื่อเรียกไหมครับ
เขาเรียกว่าปะไซโดะค่ะชะอมภาษากะเหรี่ยงนะคะ
ปะไซโดะ
ค่ะปะไซโดะ
ชื่อแปลกมากเลยอะ <laughs> คือเรียกยากมากเลยภาษาของน้องอ่ะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ปกติพี่น่าจะพูดเป็นกะเหรี่ยง
สกอร์
สกอร์ตลอดเลยอ่ะแต่กะเหรี่ยงโปเนี่ยภาษาแปลกหูมาก
โอ้
นี้ต้องอยู่ด้วยกันบ่อยๆละ
อืม
<laughs> ครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนาะก็รอสุกอย่างเดียวครับ
ค่ะ
ฝั่งพี่สารอยู่ฝั่งนู้นนะครับบอกว่าจะเอาให้ได้ปลาใหญ่ <laughs> ครับ ว้าวบรรยากาศก็ร่มรื่นลมพัดเย็นสบายครับ อาหารก็หลากหลายเมนูครับค่อยๆทำกันไปนะครับนะบรรยากาศสวนของพี่สารแห่งนี้นะครับเฉพาะเกษตรกรตัวจริงเลยครับ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะครับ
โอ้เนี่ย ว้าว มา มีผักลาตัวนี้แบบเคยกินเนาะ
ครับ
สูตรดั้งเดิมเลย ว้าว
แต่ดูดีมากเนาะ ครับ เสร็จไปแล้วอีกหนึ่งเมนูครับ
ใช่แล้วเจ้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ปลาดุกอุยอุยเลย
ว้าว
ได้กินแต่กันเจ้า โอ้โห
ขจรเหรอ
ค่ะ
ข้าวดอกขจรใส่ไข่เป็ด
ครับ
ว้าว
ใส่กระเทียมใส่หอมแดงก่อนนะครับ เจียวก่อน
ช่วยกันบังลมนะ
ครับ ลมก็แรงเหลือเกิน
ผัดนะ
<laughs> นึกถึงตอนที่ทำอาหารกับน้องมิวสิกและน้องดานะ
โอ้โห
คลิปนั้นก็ลมแรงประมาณนี้เลย <laughs> กว่าจะถ่ายทำเสร็จนะ
ใช่
รอบนี้ก็ต้องมาสู้กับ แรงลมกันนะครับ
จ้า
ช่วยบังลมก่อน ใส่ไข่เป็ดเข้าไปแล้วครับ
ว้าว
เสร็จแล้วคือเจียวแบบนี้เลย
ใช่ ใช่
ครับ
แล้วก็ผัดใส่ดอก
ว้าวมอนแดงๆเลยครับ มอนไข่
อืม
ดอกขจรนี่ไม่เคยกินนะครับต้องลองนะครับ
อ๋อเหลืองขนาด
ใส่ดอกขจรเข้าไปครับ
โอ้โห โอ้โห
ว้าว หอมๆเลยเนาะ ต้องกินนะครับ
หอมมาก อือหือ ไปช่วยกันเจียวนะ
เสร็จแล้วก็ปรุงรสด้วย
ซีอิ๊วขาวซอสหอยรสดีค่ะ
ซีอิ๊วขาว อ๋อซอสหอยรสดี ว้าวแบบนี้เลยครับ
ว้าว
โอ้สุกแล้วครับเมนูดอกขจรของน้องแอร์ปอนะครับ
มาและจ้า
ครับ
ขอโทษหมดแน่นอน
ครับ
ว้าว ว้าว
สู่เมนูของครัวคุณเอียงแล้วนะครับ
ปลานึ่งนะจ๊ะ
ปลานิลนึ่งสมุนไพรใช่ไหมครับ
ค่ะ20 นาทีเจอกัน
20 นาทีเจอกันครับเอาเลยครับ
ค่ะ
ก่อนครับ ช่วงตอนรอปลาแล้วก็มาเจอนางเอกของเราเชอรี่
ใช่
เชอรี่นี่โอ้ยหมาพุดเดิ้ลนะ น่ารักน่าชังนะครับ น้องแอปเปิลก็ชอบสัตว์นะครับ <laughs> จ้ะครับ โอ้เชอรี่หิวข้าวหรือเปล่า
แค่นี้หิวข้าวหรือเปล่า
<laughs> ครับ
มาจูให้จังแงมาเชอรี่เนาะ
แล้ว
ดูผลงานสิว้าวสวยครับเนี่ย
สุกแล้วจ้า
โอ้ โหครับ ปลานิลนึ่งสมุนไพรจากครัวคุณเอี้ยงนะครับ
จัดไป
ครับเมนูส่งท้ายครัวคุณเอี้ยงนั่นคือไข่เจียวต้มยำปลากระป๋องนะครับ
ใช่แล้วนี่ไง
นี่
เครื่องต้มยำเน้นๆ
ครับไข่เป็ดด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
จากฟาร์มพี่สาร
ไข่เม็ดอไข่เม็ดวะไข่เป็ดออร์แกนิก
ครับ ซึ่งเราไปเก็บคลิปที่แล้วนะน้องเป็ดเยอะมาก400กว่าตัวนะ
ค่ะ ใช่แล้ว
ครับ
ปั๊บปั๊บเดี๋ยวหลัง กินเสร็จเราไปดูเป็ดนิดนึง
ครับน้องเป็ดกำลังว่ายน้ำอยู่นู่นนะครับนะครับว้าว
เดินเล่น
อ่ะ โอ้โหต้องทำงานแข่งกับลมครับ ครับ หลากหลายเมนูเลยวันนี้ครับ
เจ้า
เมนูครัวก็แปลกใช่ย่อยนะครับ
หอมมาก หอมปลากระป๋องหอมเครื่องต้มยำ
ไข่เจียวต้มยำปลากระป๋อง ไข่เจียวต้มยำปลากระป๋องครับโอ้โห นี่ ไข่เป็ดจากฟาร์มพี่สารนะครับกินด้วยกันนะครับว้าว
เยอะๆปอง
แอปอไปเลยจ้าหนู
ตัวเล็กๆแบบนี้กินเก่งนะจ๊ะ
ครับว้าว
ลมเย็นๆเนาะกินข้าวริมทุ่งนาฝั่งนู้นน่ะ
หลากหลายเมนูครับคุณยังทวนเมนูให้เพื่อนรับชมหน่อยครับ
ว้าวขนมนี่
ครับขนมแตงไทย
ขนมแตงไทยอร่อยมากแอบชิมไปแล้วแกงอย่างเจ้าน้องปอ
ครับ ครับ
แกงผักหนานเจ้า
ว้าวใส่ปลาดุกนะ
ใส่ปลาดุกที่พี่เอกตกให้นะ
ผักดอกขจรใส่ไข่เป็ดนะคะ
แล้วก็ ผักดอกขจรนี่คือถือว่าแปลกครับ แล้วก็ปลานิล
ปลานิลนึ่งสมุนไพรเจ้า
นึ่งสมุนไพรบายครัวคุณเอี้ยงครับ
อันนี้ไข่ เจียว
ต้มยำปลากระป๋อง
ต้มยำปลากระป๋องแล้วไข่เป็ดของเรากินสดเลย
ครับ ว้าวไม่ใช่เป็น prop ครับสวยงามครับเป็นไข่เป็ดจากสวนของพี่สารนะครับนะเฉพาะเกษตรกรตัวจริง
พล ไข่ออร์แกนิกนะคะ
ครับ
ค่ะ
น้องแอร์ปอจัดการเลยค่ะ
ลุยแล้วนะคะ ลุยเลยจ้า
ครับเอาเลยครับ
เอาอะไรก่อนเล็งอะไรก่อน
น้องแอร์ปอเดี๋ยว
เล็งอันนี้ก่อน
ที่ขอชิมดอกขจรแล้วกันนะครับ
ว้าวจัดไปเลยค่ะ
น้ำลายไหลครับ
อ๋อลมเย็น
ว้าว ลมเย็นสบายนะครับนะ กับเมนูภาคสนามเขาบอกว่าอลังการทุกเมนูเลยครับ
ใช่
อื้อหือ
อร่อยก็
ดอกข้าวจอนอร่อยอ่ะ
อุ้ยเต้เต้ยังไม่ได้กินเลยครับ
ไอ้ปอ เออ อ๋ออุ้ยเต้เต้อุ้ยเต้เต้
อุ้ยเต้เต้ค่ะ
อืม
จะมากินเมนูนี้ค่ะ
คนงามชิม
ครับ
เมนูไข่ต้มยำปลากระป๋อง
โอ้โห
อืม
โอ้ลม
ลม
เออลม
อืม
อร่อย
อุ้ยเต๊ะเต๊ะ
อุ้ยเต้เต้นะ
อุ้ยเต้เต้
อ่ะ ผักหนาม ของน้องแอร์ปอนะครับ สูตรคุณแม่เลยนะแล้วก็เนื้อปลาดุกโอ้ เน้นๆนะครับดู
ว้าวไข่
ว้าว ไข่ครับแบ่งกันคนละครึ่งเนาะครับ โอ้ตัดยากครับได้แล้วว้าวนี่
อุ้ยเต๊ะเต๊ะอุ้ยเต๊ะเต๊ะ
ขอชิมหน่อยครับ ผักน้ำ กับปลาดุก
สูตรชาวกะเหรี่ยงโปแท้ๆเลยนะ
เป็นกะเหรี่ยงโปนะครับนะปกติเราจะเจอแต่กะเหรี่ยงสกอร์นะแต่รอบนี้กะเหรี่ยงโปแล้วก็เป็นเน็ตไอดอลสาวสวยขอ่งเรานะน้องแอร์ปอ
ค่ะ ใช ดังนะ
ดังนะน้องแอร์ปอของเราครับ
ในเพจ ค่ะ
กินครับ
ช่วยมาติดตาม YouTube น้องเยอะๆเนาะ
ฮะ
ค่ะ
ไม่ธรรมดาครับหอมถั่วเน่าครับ
หอมถั่วเน่า
หอมถั่วเน่าครับรสชาติแบบลงตัว
ถั่วเน่าจี ดูสาวงามกินดีกว่า
อืม
อุ้ยเต๊ะ
อร่อยค่ะอุ้ยเต้เต้
ครับ
ทำเองอร่อยเองเนาะ
ทำเองกินเองอร่อยค่ะ
เดี๋ยวกลัวคงเอี้ยงจะน้อยใจอ่ะชิม ไข่เจียวปลากระป๋องต้มยำ
ว้าว
อ๋อชั่วโมงนี้อะไรก็ฉุดรั้งไม่อยู่ครับอร่อย <laughs> หิวด้วยอร่อยด้วยครับ
ได้ก่อ
อุ้ยเต้เต้ ไม่ธรรมดานะคุณเอี้ยง
ดูใน YouTube มา
ไม่เคยกินแต่อร่อยอร่อย
<laughs> ใช่
มันมีความสมุนไพรผสมเนาะ
ค่ะ
ความนุ่มของไข่ กลิ่นปลากระป๋องไม่ฉุนเลยอะ ลงตัวครับนัวลิ้นมาก
ค่ะอุ้ยเต๊ะ
กลมกล่อม ครับ อ่ะสุดท้ายขอชิม
ปลาสมุนไพรของเรา
ปลานิลนึ่งสมุนไพรจากบ่อพิสารอีกแล้วครับฝีมือชอเอกแล้วฝีมือพิสารที่ตกให้เรานะ เน้นๆครับ
สดๆเลยเนาะ
ครับกินครับน้องแอปเปิลไม่ต้องหยุดยั้งนะครับ
กินเรื่อยๆเลยจ้ะ
ครับ กินครับ
ใช้ได้ก่อน เข้มข้นไหม
เนื้อปลาหวานๆเลย สรุป อร่อยทุกเมนูครับ
ค้าขนมเนาะ
อ่ะเดี๋ยวขอรับสถานการณ์ชิมขนมแล้วกันนะเดี๋ยวของคาวมันจะเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ว้าวขนมแตงไทยบายน้องแอร์ปอนะครับเป็นสูตรจากคุณแม่นะครับนะ โอ้โหบีบอย่างนี้เลยนะโอ้โห
แกะอย่างเงี้ยไม่อร่อย
อ๋อแกะใช่ไหมอ๋อได้ อ๋อ sorry
บีบก็ได้วิธีกินแบบใหม่ของพี่เวีย
ครับ
แกะออกมาจะเป็นแบบนี้จ้าว้าว
อ๋อโอ้ของน้องแอปเปิลสวยงามเลย Beerทริปไปบีบเขานะ โอ้ กินครับ
ดึงๆเลย
ครับ หวานพอดีพอดีไม่มาก ก็หอมแตงไทยนะครับ คลุกเข้ากับแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้านะครับลงตัวมากเลยน้องแอปปอ
ใช่ค่ะอร่อย
ครับ พอดีว่าเห็นในช่องของน้องแอปปอทำเราก็เลยสนใจ ให้น้องมาทำในสูตรในช่อง Beerทริปเลยเนาะ
ค่ะ
น้องไอปอก็ยังมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะชื่อว่าช่องอะไรครับ
ช่องแอร์ปอนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ
ครับแล้วก็มีเพจซึ่งคนติดตามเยอะมากนั่นคือชื่อเพจ
แอปปี้ป๊อปปี้ยาค่ะ เป็นชื่อเพจเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
โอ้โห
โอ้ครับก็
อยากให้น้องได้ ชั่วโมงเร็วๆอ่ะช่วยดูกันหน่อยนะ
ใช่ฝาก เข้าไปดูในช่อง YouTube น้องด้วยนะ
ค่ะ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ครับชื่อว่าแอร์ปอครับก็ขอขอบคุณสถานที่
ตาบื้อค่ะ
สวยๆนะ
ของพี่สารนะครับเจ้าพ่อเกษตรกรนะครับนะ
ค่ะ
ไม่เคยมาเลยครั้งแรกเนาะก็รู้สึกประทับใจแล้วก็มีน้องเป็ด400 กว่าตัวฝั่งนู้นนะครับนะครับ
คลิปที่แล้วนะเราถ่ายไว้แล้ว
ครับ เดี๋ยวหลังกล้องนี้เราก็จะกินกันเรื่อยๆต้องขอบคุณน้องแอร์ปอที่มาเป็นสีสันในคลิปนี้อีกแล้วนะ
ค่ะ
ครับน้องแอร์ปอก็จะมา ร่วมมาเป็นสีสันเรื่อยๆนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับ
ช่วงนี้อยู่บ้านเนาะ
ใช่ก็คงได้เจอกันบ่อยขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะยินดีนะ
ยินดีครับตาบลื้อตาบลื้อ
ยินดีค่ะ ตาบื้อค่ะ
ครับขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะคะ
ครับมากินต่อนะของเอี้ยง
กินเลย
ครับโอ้โหอร่อยจริงๆครับ อร่อย ไปแล้วนะจ๊ะน้องเป็ด ขอบคุณครับพี่สารครับ โอ้โห
นี่นะครับ หลังจากที่พี่เบียร์กลับบ้านนะครับ ชอเอกจัดการเลยครับผม ดูครับดูครับ ตัวใหญ่ไปเล่ไหมดูดูดู นี่ นี่นี่นี่ อ่ะเยอะไหม นี่ เหนื่อยไหมครับ เยอะมาครึ่งวันแล้วครับเยอะมาครึ่งวันแล้วครับ ยอด นี่ <laughs> อ่ะเอามาเอาเข้ามา